นอนหลับ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาที่อำเภอบ้านดุงนะครับ
นอนไหนก็จะเป็นนอนหลับ เพิ่นยังว่าเพิ่นสิให้ถือหลายตัวนี้คนนี้
เพื่อมาหาแม่แดงกับแม่สมรนะครับเพื่อสอบถามแนวทาง
ได้หลายตัวเพิ่นว่าเพิ่นสิให้หลายตัวนี้ก็ได้
เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่ ทั้งแม่ๆนี่ได้โชคได้ลาภกันนะครับ ตลอดเลยนะครับ FC ครับทางช่องก็ไม่รีรอช้านะครับผมรีบมาสัมภาษณ์แนวทางนะครับเนาะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เพิ่นก่อน แต่ว่าบ่เป็น
ครับ แนวทางของแม่จะเป็นแบบไหนความฝันจะเป็นแบบไหนตัวเลขมาจากที่ไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่
ครับ
โอ้ยบ่ได้พ้อแม่แดงโดนเนาะค่ะ
ะ
จ้า
ไปพ้ออยู่บ่พญานาคชุดนั้นปู่ตำตึงเนาะให้เลขคิ้วคิ้ว งวดนี้ปู่บ่มาซูนคิงแม่บ่
บัว จักเพิ่นเป็นจั่งใดดอกมาอยู่รอบหลังก็มาอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้อันนี้ บ่อยากให้เพิ่นมานะมันคาหลานน้อยจ้า เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่ล่ะเพิ่นก็เรียกผู้เข้าหั้นล่ะจักเพิ่นสิไปหาผู้ใดแหน่
อืมแต่แล้วแต่เพิ่นสิตำเนาะแม่
จ้าแล้วแต่เพิ่นสิตำไผ
แม่เคยเป็นบ่แบบนี้
ก็บ่เคยเที่ยแหล้วแต่ฝันเกิดมาหัวก็เห็นเที่ยนั้น
เคยล่ะ สั่นก็สิเบิดนำ 7,000พุ่น
ยังว่า
บ่เคยเป็นจักเทื่อ
บ่
บ่
<laughs>
เขาก็
68มาให้สุดท้ายเนาะ68เนาะ
เออ
เออ
เขาก็เป็น
บางหัน
ตัวหน้าตัวหน้าเพิ่นบ่เอาหั้นนะเพิ่น
เทื่อแรก
ตัวหน้าบ่เอาเพิ่นให้
เอาแต่ตัวหลัง
โอ้เพิ่นให้หยังแหน่งวดว่าหั้นบ่
นั่น บ่งวดก่อน
งวดที่ว่าอั่นที่ว่าเพิ่นมานั่นล่ะ
งวดก่อน
โอ้งวดเพิ่นตำแม่น่ะ
งวดรุ่นมานี่นี่นะ
งวดเพิ่น
อิหยังก็ ตัวใดก็ 8อิหยังก็มันออก0อิหยังก็80อิหยังอะแหมอิหยังก็
อืมๆ
มาเข้าเอองวดแรก
805บ่ 8
เขายายแดง
308บ่อิหยังเนี่ย
อัน
นี่ล่ะจะวางนี่ล่ะ
อืม
905บ่ งวดบางหันน่ะ
อืมๆงวดบ่หันให้905เข้าสามตัวนั่นตั่ว
จ้ะบ่นี่
บ่บางหันเพิ่นให้อันเพิ่นบ่เพิ่นให้703
อืม
งวดว่างหันเพิ่นให้
ค่ะ
703เพิ่นให้
703งวดนี้เพิ่นให้00
เพิ่นให้ 00
เพิ่นคือให้เพิ่นไปส่งมาแล้วแม่นบ่
งวดนี้ แม่นจ้ะไปส่งมาแล้วไปต่อ
ไปมาแต่ต่องวดพู้นนะ
โอ
ให้
้
ก็บ่
วือวือพุ่นย่างยวงก่อนพุ่นเนาะไปฮอดจอดรถย่างลงทงก่อนเลยให้วือวือไปฮอดเขาก็นำก้นไปไว้ด่าข่อยเนาะ
ให้
อืม
มึงนี่ล่ะมึงฟังแต่ความคนอื่นมึงก็เลขคนอื่นกูให้มึงปานใดมึงก็บ่เอาว่าซั่นด่าข่อยตบหัวข่อย
ผู้นำด่า
เออ บาดนี้ งวดนี้กูสิให้ว่าซั่นว่า
อืม
คันบ่ถูกบาดนี้กูสิบ่มาหาสูอีกจักเที่ยว่าซั่น
เพิ่นว่าจั่งซี้แหมเพิ่นเว้าน่ะ
เออ
เพิ่นว่า เพราะว่ามาสูก็บ่เชื่อสูก็บ่ซื้อจังซี้นะ
เพิ่นส่งมาเนาะ
แม่น เราบ่ค่อยเอานำเพิ่นเดะ
บ่ค่อยเอานำเพิ่น
เอาก็ไปเอาตัวมันบ่ออกตัวมันออกก็ตัดถิ้มเนาะแม่เนาะ
ให้หลายโตเนาะซั่นดอกว่าหั่น
<laughs>
หกโตมันก็เบิดหลายตัวแต่นี่ก็เบิดตั้งหลายซั่นดอกเถียงเพิ่นนะ
โอ้ ว่าให้ปู่
เพิ่นก็เลยว่าให้บ้านนี้กูสิให้สูโตเดียวบ่ต้องกลับบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลงเพิ่นว่า
<laughs> เถียงเพิ่น โอ้เพิ่นคือว่าจั่งซั้นบ่
คันสูบ่ได้อีกบาดนี้กูสิบ่มาหาสูอีกจักเที่ยซั่นมาฮอดก็โทรเลย
อืม
ลงไว้ให้ย่าแหน่เด้อ 500คูณ500ข้อยว่า00ตัวเดียวนี่
แบบบ่ต้องยูเทิร์น
บ่
เพิ่นให้ตัวใดก่อนแม่
ไอ้00ก็ยังว่า
โอ้ค่ะ ดึงลอตเตอรี่ไปแล้ว500ใบกลับไปกลับมา
แนวนี่บ่ได้ยูเทิร์นยาก
เพิ่นว่าล่างอย่างเดียวเด้อเพิ่นว่าไอ้ศูนย์นักล่างเพิ่นว่า
เพิ่นว่าลางว่าซั่น
โอ
ล่างอย่างเดียว
้ล่างอย่างเดียว เอาเพิ่นคือให้แปลกแท้แม่งวดนี่
จังว่า
บ่ฮู้คือกัน
บ่แปลกเด้บ่แปลกเด้
คันบ่ถูกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่มาอีกเด้บัดนี้เพิ่นว่า
00 แหม
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาใหม่
บ่แปลก เพราะว่า
แม่นบ่
ไปหลายๆหม่องส่วนหลายเลขงวดนี้สิมาทางนี้พี่น้อง
หือ
มาทาง00 77 88ไปสินะ
เอา ติ อาจารย์แหลก็มัก
ถามว่ามักบ่ผมเศร้าศูนย์แล้วเด้
บ่
งวดว่าหันศูนย์หลายหงายท้องต่ำ
ศูนย์หลายเนาะศูนย์หลายโพดงวดว่าหั่น
เอาบ่หันเพิ่นก็บอกศูนย์
นมนม
<laughs> หลงนมกัน <laughs> ข้าแต่เว้าเรื่อง
หลงแล้วพี่น้อง
จะเว้าเรื่องเลขเอานมนมไปไหน
สวัสดีครับ
ให้ผิดคน
กินคนละบาท
โอ้ยเนาะ
พ่อใหญ่เอานมลูกเจ้ามาแม่
หลงน้มเหรอพี่น้อง
ลงนมหลอนมให้กิน
หลงน้มน้มน้มไผเป็นน้มไผเหรอพี่น้องอยู่นั่งที่ยังกัน
มีหน้าที่เลี้ยงหลานอยู่บ้าน
เอามานมบักนี่
<laughs>
แปลมา ไอ้แม่มาให้กันบักนี่กิน
โอ้
ให้ผิดคน
ไอ้
ให้พี่คน
คน
อันคุณยายนี่เลี้ยงหลานทั้งคู่
เลี้ยงหลานทั้งคู่หลงน้มกันพี่น้อง
จ้า
จักหน่อยอย่าหลงหลานกันเด้อแม่ อุ้มเอาผิดคนบ่ไหว
จ้า
ไม่โดนน้องรถไฟ
ดิ ข้าแต่เว้าเรื่องเลขข้าแต่ศูนย์
ไม่ใหญ่เราไม่กิน
ข้าจะศูนย์ว่าญาเพิ่นมาเพิ่นศูนย์แฮงหั่นล่ะก็เลยเว้า
ค่ะ โอ้เพิ่นมาเพิ่นว่าจังไดเพิ่นจังว่าศูนย์คักแท้แม่
โอ้ยศูนย์
เพิ่นศูนย์เพิ่นว่าให้ยามใดสุก็บ่เอาจักเทื่อเพิ่นว่าจั่งซี้
เสียเนาะ
ครับ
คันบ่ออกอีกบัดคันบ่ได้อีกบัดนี้เพิ่นจะบ่มาอีกจักเทื่อเพิ่นว่านั่น
เอาง่ายๆว่าเพิ่นบอกว่านะว่าเอาให้เป็น
จ้า
เอาบ่เป็นกูบ่มาอีกจักเทื่อเพิ่นว่าติ
แม่น
เพิ่นว่าให้ย่ำใดสุกกะปึกกันนะว่าสิชุดสิปึกสินะบ่กูให้ชุดแข็งๆสิแล้วว่าซั่น
เออ
ให้ 00
โอ้
00
ตัวเดียวนี่ล่ะ
เท่านั้นล่ะ
ล่างเด้อว่าซั่น
บ่แน่เด้อพี่น้อง
ลางว่าซั่นเพิ่นว่า
คนบอกอยู่พี่คนหมุนอยู่กรุงเทพพู้นเนาะ
ป๊า ดแต่ว่าอัน ทุเที่ยมาเพิ่นก็บ่ได้บอกจั่งซี้เนาะ
แม่นจ้ะแม่น
แม่น
รอบนี้เพิ่นมาบอกตัวเดียว
แม่น
00ว่าซั่น
แม่น
อืม
งวดว่าหันเพิ่นก็ย้ำเอาเองก็ ซุกหัวข่อยเบิ่งพร้อมซุกหัวข่อยใส่ต้นพอกแหมหันมึงเบิ่งต้นพอกต้นพูนน่ะ073มึงเบิ่งเอาคักๆเพิ่นว่ามึงคือปึกคือหนาแท้ยู่หัวข่อยไปใส่ต้นนั่น
อืม อืม เออ
ต้นพอกกันแหม
เอาเหี้ย
หัวแม่น่ะ
อยู่หัวเขาไปใส่พร้อมได้ทั้งบนทั้งล่างนี่นั่นแม่ถ้าตีเป็นเนาะ
เออ ข่อยยังบ่เอาข่อยลืมแหมข่อยไปซื้ออัน63พุ่นน่ะ
โอ้
เบิดตั้งว่า7,000เอาเจ้าว่า
ดวงบ่มี
บางว่าไปงวดนี้เพิ่นก็ตบหัวข่อยเพิ่นก็ว่าให้มึงคือปึกคือหนากูสิให้มึงจังซี่แล้วว่าซั่น
ให้ศูนย์
เพิ่นให้00บัดนี้คันบ่ถูกบัดนี้เพิ่นบ่มาหาเพิ่นว่า
เอ
ว่ามึงปึกมึงหนากูบ่มาหามึงอีกแล้วว่าซั่น
ให้ 00พี่น้อง
ไปได้เบิดครับ
ก็จังว่าแล้วให้จำ
อันนี้คุณแม่แดง
ก็ให้ซ้ำนี่ล่ะจ้า
ค่ะ
จ้า
แม่แดง แม่มีเบอร์โทรป่ะค่ะเพื่อ FC อยากโทรถาม
โทรถามจ้ะ098
ค่ะ098
เอาน้องมีน้อยๆมันมี
ค่ะ
8112
112
จ้า4131
ได้หลายบ่ยาย
4131เด้อพี่น้อง
จ้า
บ่อันนั้นดอกยาย
เพิ่นอยากมารวมไหว้หยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ
จ้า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 
ค่ะ แล้วก็อัน งวดวันที่16มีนาคม
จ้าจ้า
ปู่เพิ่นมาเทียมแล้วให้
จ้า
00ว่าซั่นพี่น้อง
จ้า <laughs> อันบ่ถือบัดนี้เพิ่นบ่มาอีกจักเทื่อเพิ่นว่าสิเซามา
อ้าว
บ่ต้องยูเทิร์นยากพี่น้อง
จ้า
เพิ่นก็เว้าคักอยู่เด้เนาะ
ไปอีกเที่ยนึงเพิ่นก็ให้อยู่582เพิ่นว่ากูให้บนซุเด้องวดก่อนให้ล่างเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เพิ่นก็ให้ 8 เออ852
852
852
แม่น
852ก็แม่น
แม่นเพิ่นให้งวดนี้แหละเพราะว่าไปสองรอบ
ค่ะไปสองรอบ
นี่แหละมองสนนาสนตัวนี้แหละพี่น้อง
เออ
นั่นอาจารย์แดกคึกแล้วบัดนี้พี่น้อง
ซื้อไว้เห็นก็ยังว่าเพิ่นฝันว่าได้ไพ่ของเขาใหญ่นั่นน่ะ
อืม
พ่อใหญ่แดงเราไปขายเกียร์เราเอาลอตเตอรี่ไว้นั่น
อืม
500แล้วก็เอาได้00แต่ว่าเราเอา500เอาสามตัว
ได้ลอตเตอรี่อะไรได้หาสองนี่สองสามใบอะไรได้พี่น้อง
ได้ลอตเตอรี่แล้ว ได้หลายใบแล้ว
เพิ่นอยากไพ่ของเขา
ซื้อไว้แล้วใต้ดินไปซื้อไว้แล้ว
สิกินเขาว่าซั่นไม่ได้ไปขายเกลือก็
ครับ
เบิกทรัพย์ได้ใบเดียวได้52
เลยบ่ทันได้กิน
25นี่ล่ะแม่
สามตัวตรงนี้บนนอก852เนาะพี่น้องเด้อ
852เพิ่นบอกสองเที่ย
โอ้อยู่ในกระเป๋าเงินผม
ได้เต็มมากขนาดได้บ้านไปได้ยุคผมเพราะว่า8
อื
โอ
ม้ ค่ะ
เพิ่นไปขายเกียร์แล้วเพิ่นก็ไป เห็นเพิ่นก็เอาไว้
ปู่ให้บ่หลายตัวพี่น้องรอบนี้ปู่เพิ่นว่าปึกหลายว่าซะ <laughs> อยู่หัวเอาเลยบ่แม่
อยู่หัวข่อยใส่ต้นพอกเนาะนั่นล่ะต้นพอกต้นพูดมึงเบิ่งเอาว่าซั่นมึงคือปึกคือหนาแท้อีน้อยว่าซั่นว่า
<laughs> ปู่เป็นหัวซุกหัวใส่เลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้บ่เข้าสิไปไสเนาะ
เพิ่นสิให้เบิ่งปานใดก็บ่เห็นตัวเลข จังเพิ่นว่ามาน่ะมึงเบิ่งเอามึงเบิ่งเอาเห็นบ่มึงเกิ่งอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ00กับ852พี่น้อง ค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่าน
ไปยุ่งไป
บ่ได้ยูเทิร์นหนักพี่น้อง
ค่ะ00นี่บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องบ่ต้องกลับ
บ่ ได้ยูเทิร์น
บ่ต้องยูเทิร์นบ่ต้องกลับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะคะทางช่องก็เสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น แม่แดงนะคะเพิ่นกะ
ผ่านเขียนไว้เล่น
ศรัทธาบ่พญานาคเนาะค่ะอันแม่ล่างเพิ่นก็ไป00เนาะค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่บ่แม่
บ่เห็นเพิ่นเข้ามาแหมบ่เห็นเพิ่นมาแหม
ค่ะเพิ่นให้00พี่น้อง 852
ซุมื้อเพิ่นก็เข้ามาอยู่มื้อนี้เพิ่นบ่มา
อืม ค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะคุณ
ค่ะ
สวัสดีคร
แม่แดงค่ะ
ค่ะค่ะ
ั บ
เขาก็มาลัดเอาคิวรถเลยรถทัวร์ไปจอดเขาก็มาลัดเอาของก็โทรบอกว่าฝากไว้นำ
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง 00852ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะแนวทางจากแม่แดงนะคะเพิ่นก็ไป บ่อพญานาคมา มื้อนี้ก็ได้มาสอบถามคุณแม่เพิ่นนะคะ ค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ